อะไรเลย ร่างเธอสั่นเทาไปทั้งตัว ความรู้สึกกลัวเริ่มแทรกเข้าในจิตใจ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความตั้งใจที่วางไว้ วันรุ่งขึ้นเธอจะไปหาหลุมศพของคนที่ตายเพราะของแม่หมอ เพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และแม่หมอคำล่าทำอะไรกับวิญญาณเหล่านั้น เธอเริ่มรู้แล้วว่าคนตายไม่ได้จากไปทั้งหมด บางคนยังอยู่ บางคนยังรอใครสักคนเปิดเผยความจริงที่พวกเขาไม่มีโอกาสได้พูดออกมา และตอนนี้อาเรคือคนที่พวกเขาฝากความหวังไว้ทั้งหมด อาเรนอนหลับไปพร้อมกับความคิดวงเวียนถึงชื่อของคนตายที่เธอจดไว้ เธอจำใบหน้าของแต่ละคนจากรูปถ่ายเก่าๆที่ยาสำราญและชาวบ้านให้มาดูภาพเหล่านั้น เต็มไปด้วยร่องรอยความทุกข์ในแววตา แม้จะเป็นภาพเมื่อมีชีวิต แต่สายตาทุกคู่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองล่วงหน้า คืนที่สี่ของการกลับมาบ้านเกิด อารีหลับลึกและเข้าสู่ความฝันที่แปลกประหลาด ท่ามกลางป่าทึบที่เต็มไปด้วยหมอกขาว เธอยืนอยู่กลางทาง